หนุ่มบริติชสุดเหวอคุณผู้ชมคะเพราะว่าเขาเนี่ยถูกไรเดอร์ขอกินมัสมั่นไก่ บอกว่าเฮ้ยมันดูน่าอร่อยดีอะขอกินได้ไหมจะกดรายงานก็ได้นะไม่แคร์อยู่แล้วว่าแบบนี้ค่ะ เรื่องราวนี้ค่ะกลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์นะคะที่ชาวเน็ตเนี่ยแห่ให้ความสนใจกับประเด็นในโลกโซเชียลของผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งค่ะชื่อว่าแบ็กเนลนะคะเขาเนี่ยได้รับประสบการณ์สุดแปลกประหลาดค่ะ หลังจากที่ตัวเขาเองสั่งแกงมัสมั่นไก่ในแอปชื่อดัง แต่เขาเนี่ยดันไม่ได้กินคุณผู้ชมคะหนุ่มแบ็กเนลเนี่ยเขาสั่งอาหารจากแอปพลิเคชัน Delivery นะคะแอปหนึ่งเป็นบริษัทจัดส่งอาหารออนไลน์ของอังกฤษค่ะ ที่ทำงานร่วมกับร้านอาหาร แล้วก็ร้านขายของชำกว่า 160,000 แห่งเลยนะคะ ในหลายประเทศเลย แล้วระหว่างที่เขารออาหารมาส่งค่ะ เขากลับได้รับข้อความที่น่าตกใจเลยนะคุณผู้ชมค่ะ คือไรเดอร์เนี่ยส่งข้อความมาบอกว่าขอโทษด้วยนะ เขาก็เลยถามกลับว่า เอ้ย ขอโทษอะไรเกิดอะไรขึ้นหรอ พร้อมกับมีการส่งข้อความของไรเดอร์นะคะ ที่เหมือนยังไงกำลังกินอาหารที่เขาสั่งอยู่อะโดยบอกว่าอาหารที่คุณสั่งเนี่ยมันน่าอร่อยมากเลยอะฉันกินเลยแล้วกันไรเดอร์บอกแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าเอางี้คุณอะสามารถแจ้งเรื่องไปยังบริษัทได้เลยนะ แต่เขาอยากกิน ด้วยความที่อดทนรอจนหิวทำให้หนุ่มแบ็กเนลค่ะ ตอบกลับไปว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แย่มากเลยนะที่ทำแบบเนี้ย แต่ไรเดอร์ไม่แยแสค่ะ ตอบกลับด้วยนะคะ บอกว่าผมไม่สนใจอยู่แล้ว หนุ่มแบ็กเนลค่ะ เลยนำภาพดังกล่าวนี้นะคะ มาโพสต์ลงในทวิตเตอร์ค่ะ บอกว่าไรเดอร์เล่นผมแต่เช้าเลย ซึ่งเรื่องนี้มันก็เลยกำลังเป็นไวรัลอยู่ณขณะนี้ค่ะ ที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามจริงๆ บางคนเนี่ยเข้ามาแชร์ประสบการณ์ประหลาดของตัวเองที่เคยเจอนะคะ บางคนก็ถามว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าอะไรทำไมถึงกล้าทำแบบนี้นะคะ ซึ่ง คนสั่งก็คือแบ็กเนลนะเขาบอกว่าตอนนี้ฉันหัวเราะ แต่ฉันรู้สึกว่าถ้าฉันหิวแล้วก็รออาหารอยู่อ่ะ ฉันคงโกรธมากกว่านี้อีก คือบังเอิญว่าเขาอาจจะไม่หิวอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งทางด้านแบ็กเนลเนี่ยเขาก็บอกว่าคือผมอะแทบไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ดูสิ่งที่แอปพลิเคชัน Delivery ทำกับผมสิไรเดอร์เราต้องคุยกัน แถมยังไม่ได้รับเงินคืนด้วยนะคะ เพื่อขอโทษสำหรับพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมแบบเนี้ย แล้วคือแบบหิวก็หิวอยากกินก็อยากกินเพื่อสั่งอาหารจะกินไงคะ แต่บริษัทอาหารกลับส่งอาหารของเขาอีกครั้งหนึ่งในอีกชั่วโมงต่อมา อยากได้เงินคืนไม่อยากได้แล้วโอ้แบบโกรธมากแล้วอะส่งอาหารมาอีกใน1ชั่วโมงต่อมา แล้วขอให้เขาเนี่ยกรอกแบบฟอร์มรายงานพนักงานแค่นั้นเลยไม่คืนเงินค่ะ อย่างไรก็ตามนะทางบริษัท Delivery เนี่ยยืนยันว่ากำลังสืบสวนเหตุการณ์ดังกล่าว แล้วก็บอกว่าทีมปฏิบัติการไรเดอร์ของพวกเขาเนี่ยรอตรวจสอบเรื่องนี้อยู่กำลังตรวจสอบอยู่อย่างเร่งด่วนเลย โดยให้สัมภาษณ์กับทางสื่อเดอะซันนะคะว่าเราคาดหวังให้ไรเดอร์ทุกคนเนี่ยที่เข้าร่วมงานด้วยปฏิบัติตนอย่างมืออาชีพ และให้เกียรติตลอดเวลา ดังนั้นเราจึงรู้สึกเสียใจที่ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้น เราต้องขอโทษลูกค้าด้วยการแสดงความปรารถนาดี ที่พวกเขาพึงพอใจแล้วก็เตรียมส่งอาหารอีกครั้งหนึ่งอ่ะก็อาจจะแค่โอเค รับรู้เรื่องราว แต่ก็ไม่รู้จะจัดการยังไง แค่บอกว่าจะจัดการให้มันเร่งด่วนขึ้น แล้วก็ส่งอาหารมาอีกรอบหนึ่งแค่นั้นนะคะก็เอาเป็นว่าไรเดอร์เขาคงหิวแล้วนะคะทำแบบนี้มันก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะคุณผู้ชม